เวฟ125ไอหัวฉีดสตาร์ทมือนะครับ เครื่องเดิม คันนี้ไล่น็อตเลสทั้งคันนะครับ ล้อหน้าหลังซูเปอร์แดกนะครับ ท่อเดิมเดินคอเลสนะครับ สายเบรกสวิตช์นะ เบิกใหม่นะครับ ปั๊มเดิมแท้ติดรถนะ ระบบไฟติดครบนะครับ สูงต่ำติดครบนะครับ ไฟท้ายติดนะ เดินเบานิ่งๆนะครับ สตาร์ทมือทีเดียวติด ในเสียงกันร้อนนะครับ ไฟเกียร์ขึ้นครบนะครับ ความเร็วปกตินะ ไฟสูงขึ้นครบ สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่แม่วงนครสวรรค์จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ วิดีโอคอลดูรถได้